มาแล้ว หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะเนี่ย สวยงามมากเลยองค์นี้สวยจริงๆเป็นองค์ที่ สวยที่สุดในโลกนะ ที่นงยุราเคยเห็นมานะ และก็ นี่นงยุราก็ได้ครอบครองเหมือนเดิม
ผมไม่ใช้คำว่าสวยที่สุดในโลกเลยเหรอ
ใช่ มันเป็นบุญของนงยุราน่ะเนาะ ได้ครอบครองแต่ของสวยงามถึงสมัยจริงๆเนี่ย
อืม
ดูความงดงามสิหลวงพ่อเงินองค์นี้โอ้โห สวยงามมาก
แสดงว่าแม่เคยเห็นหลวงพ่อเงินเนี่ย
ก็เค
หลายองค์แล้วใช่ไหม
ยเห็นหลายองค์นะแต่ว่าในหนังสือที่ลงก็มีเยอะแยะ แต่ไม่สวยเหมือนของแม่ไง
อืม
นี่การเบี่ยงของแสงเริ่มไม่คงที่
แต่ว่าแสงตัวนี้อาจไอ้ ก้อนเมฆ อยู่ที่ก้อนเมฆด้วย
เหรอ
เดี๋ยวตัดออกนี่
เอาจะตัดออกเหรอ
เออลืมพูดไปเลย
จะตัดออกก็ตัดออกเอาไปตัดได้เหรอเราคุยแล้วอ่ะ
ตัดได้
เหรอ
พูดต่อไปเลย
โอ้โหนี่เห็นไหม ดูความเก่า นี่คือ พิมพ์นิยม ดูไทยทอยดูใบหูนี่ อ้าว สวยงามจริงๆนะ นี่มาด้านหลังแล้วดู นี่ถ้าแสงนี่โอเคเลยอ่ะสวยเลยอ่ะ
ใช่แสงนี่ สวย
นี่ดูคราบเบ้า
อันนี้ใบหูด้านหลังข้างขวา
นั่นเนี่ย คลิปนี้แบบว่าให้ดู ทั้งองค์เลยนะ เป็นครั้งแรกนะเนี่ย
ใช่
ครั้งแรกที่เปิดถ่าย
เอาออกจาก
ใช่
กรอบ
ดูหน้าผากนินโหโหนกนูนเหลือเกิน
นี่ตรงขมับ
นี่คืออะไรอ่ะ
ไหน ข้างหูไง
อ๋อข้างหู
ใช่ข้างหูด้านหน้าเห็นไหม
อ๋อ
เต็มไปหมดเลย
มันเต็มจออ๋อนั่นน่ะ
แปลกมากเลยมันทำไมมันแบบ
โอเคดึงคอ <laughs> อย่าทักอย่าขอร้อง
ให้
อย่ากันนั้นเลย
คนดูทักเองเลยกัน
<laughs> หลวงพ่อเงินองค์นี้หน้ายิ้มแล้วก็รูปหล่อองค์นี้นะ
เออ อืม
พูดจริงๆค่ะไม่ได้ยอตัวเองนะเนี่ยสวยที่สุด เท่าที่เคยเห็นมาเลย นี่เห็นไหม ดูตา ดูจมูกใหญ่
ให้ดูด้านข้างให้เห็นไอ้สันจมูกสันดั้งไง
องค์นี้กำลังน่ารักเลยนะ คล้องได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง
ใช่
คนคล้องก็ภูมิใจนะ มีของสวยๆงามๆแบบนี้นะ ต่อให้ไม่คล้องเลยก็ภูมิใจ ขอให้มีไว้ได้ครอบครองใช่มีไว้ก่อน
มีไว้ก่อน
พ่อสอนไว้ พ่อเราบอกอย่างนี้นะมีไว้ก่อนลูกมีไว้ก่อน <laughs> แต่ก็จริงอย่างที่พ่อว่านะ
อืม
<laughs> มีไว้ก่อน <laughs> เฮ้ไม่มีก็หาไม่มาก็ซื้อลูกเอ้ยมีไว้ก่อนมีไว้ก่อนนี่คือตำราของพ่อเรานี่ตรงศีรษะข้างบน
ใช่ด้านบนศีรษะ
นี่ จะไม่เรียบค่ะ จะไม่เรียบ ศีรษะด้านบนจะไม่เรียบนะอันนี้จะเป็นแบบนี้ นี่ยิ่งดูข้างบนยิ่งดู
จะเห็นตา
ใช่ เขาเรียกว่าตาสูงตาต่ำใช่ไหม
ตาสูงตาต่ำ
นี่ ถ้าดูหน้าตรงๆจะรู้ว่าตาสูงตาต่ำนะ องค์นี้ จีวรบางนะสามชายจีวรบางเป็นพิมพ์นิยม นี่ เก็บรายละเอียด ทุกจุด
เครื่องมันทำงานหนักนะเนี่ยภาพเหมือนภาพมันกระตุกแต่ว่าเสียงมันเดี๋ยวค่อยไปปรับเอามันจะคลาดเคลื่อนนิดนึง
นั่นนะ นั่น มันเริ่มแล้ว เหรอ
มันสโลว์ไง
อ๋อ
มันตัดนาน อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรสังกติป่ะ
สังคติ
ก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆ
สังคติ นี่ไง
หลวงพ่อเงินตรงนี้ก็จะ
สามชาย
เอาไปลงที่ YouTube ก่อน
โอเค
แล้วก็ค่อยมาตัดลง TikTok
องค์นี้พิมพ์นิยมจีวรบางนะถ้าจีวรหนา จีวรด้านหลังจะใหญ่จะพันสูงขึ้นกว่าเอวนะ องค์นี้จีวรบาง
นี่หัวเข่า
ใช่หนึ่งหัวเข่า
เพราะผมขยายภาพขึ้นมาเนี่ย แล้วจะดูเหมือน องค์พระจะใหญ่แต่ว่าบางทีเขาไม่รู้เลยว่าจุดไหนเป็นจุดไหนบางทีผมก็ต้อง ชี้จุด
สวยค่ะ สวยมากเลยองค์นี้ หลวงพ่อเงิน พุทธโชติ
ประวัติท่านเป็นมายังไงแม่
โอ้ยท่านเก่งวิทยาคม <laughs> ประวัติท่านไหนเหรออาบน้ำในกาไง
เหรอ
ลงอาบน้ำในกาไง ดังจับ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 เอ๊ะอะไรอยู่ในกา น้ำเปิดฝาขึ้นมาไอ้ยาหลวงพ่อเงินอาบน้ำ <laughs> ในกาน้ำนะในกาน้ำที่ท่าน
เหรอเป็น
ดื่ม
ประวัติเลยเหรอ
อ้าวแม่ก็อ่านในหนังสือเนาะอ่านในที่ประวัติที่ท่านลงอะไร
อืม
ไม่รู้ใครได้อ่านเหมือนเราหรือเปล่าถ้าไม่มีคนได้อ่านเขาก็ว่าเราพูดไปเรื่อยอีกอ่ะ อันนี้จะใสๆนี่จะเป็นน้ำยาที
อืม่
เข้ากรอบนะ
ใช่ผมว่าเป็นน้ำยา
น้ำยาที่เข้ากรอบ นี่เห็นไหม
<coughs>
องค์น่ารักมาก
ผมเห็นแม่ ได้ยินว่าแม่เนี่ยมีพระขุนแผนด้วย
นี่ อ๋อขุนแผนเหรอ
เออ
ขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลโอ้โหองค์นั้นลงทองงามกริบ นะ
เหรอ
เดี๋ยวโอกาสต่อไป
แล้วต้องเอามาลงกล้องนั่นแหละ
ใช่ใช่ต้องเอามาลงกล้องและโอกาสต่อไปนะณชาริติสิทธิสังคังจิตตังมะมะเงินทองไหลมาณชาริตินี่คือคาถาของ
อืม
หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนาะ
อันนี้ใบหูด้านหลังอันเนี้ย ใบหูซ้ายด้านหลัง
งดงามจริงๆ เราบอกว่าถ้าเราเป็นที่สองนะ
ก็ไม่มีใครกล้าบอกที่หนึ่ง
คน บอกคนเป็นที่หนึ่งก็ยังคิดอยู่
<laughs> ผมเสริมให้แล้วกันผมรู้ว่าแม่จะพูดอะไร <laughs> อืม
<laughs> โอ้ยพระหลวงพ่อเงิน ของนงยุราองค์นี้ทำไมงามได้ขนาดนี้นะ
อืม
สมบูรณ์ไปทุกส่วน แล้วก็หน้านี่ยิ้ม นะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วเนี่ย สรุปจบที่ความงามความสมบูรณ์ที่สุด ดู เนี่ยถ้าเกิดว่าไปอัดกรอบแบบนี้นะถ้าเป็นพระผงสมเด็จนะเสร็จเลยเนี่ย
เรียบร้อยเลย
ดู
ไม่รู้จะแกะออกยังไง
เนี่ยแต่นี่แซะออกได้นะเพราะว่าเป็นโลหะไง
แซะออกได้ก็จริงแต่ว่ามันจะมีคราบ แซะออก
ทำไมรู้มันติดไปแล้วทำไง
ติดก็ปล่อยอย่างนั้นแหละ
ก็ปล่อยอย่างนั้นแหละ โอ้โหแล้วแม่ยังบอกฝากบอกไว้ด้วยนะว่า แม่ยังมี พระ หลวงปู่ทวดอ่ะ หลวงปู่ทวด เขาเรียกอะไรผง ผงสบู่เลือดอะนะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะในคลิปต่อไปนะ
ไม่ได้คลิปต่อไปแหละ
ฮะ
แต่ว่าจะมาถ่ายให้ดูแต่ว่าจะไม่บอกว่าคลิปต่อไปนี่นะ <laughs> จะมาถ่ายให้ดูแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนไหน
ฮะ อ๋อเหรอ อ๋อจะถ่ายให้ดูโอเค อ๋อโอเคโอเค
แต่ จะให้ดูแน่นอน
เพราะว่า ของหายากแล้วก็สวยงามมาก
เพราะว่าการถ่ายองค์พระแต่ละองค์นี่ไม่ใช่เวลาน้อยนะ
ไม่จะหาดูได้ง่ายๆนะ หลวงปู่ทวดผงว่านผงสบู่เลือดน่ะไม่ได้หาดูง่ายๆนะลูก โอ้โหหลวงพ่อเงินองค์นี้งามเหลือเก
อันนี้ตรงหัวิเข่าใต้หัวเข่าด้านล่าง
น
ตรงนั่งขัด
โอ้โห
สมาธิ
บุญของนงยุราจริงๆนะเนี่ย มีโอกาสครอบครองของแต่ละอย่างนี่นะ สุดจริงๆ เก็บรายละเอียดให้อย่างนี้นี่ดู ตรงตูดนี่เห็นไหมประกบกันหน้านี้ เห็นชัดเจนเลยเนี่ยประกบกัน งาม คลิป
ผมจะไม่พูดถึงเส้นนะ
อย่าพูด
<laughs>
แม่ก็งงมันหัวจะปวดเหมือนกันอ่ะ
ไม่รู้มาได้ไง
<laughs> แม่ก็งงเหมือนกันอ่ะ
<laughs> ไม่อันเนี้ยที่มาเพราะว่า
<laughs>
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นคราบที่เกาะตามผิวพระ
อันนั้นมันเป็นขี้เบ้าหรอก
ขี้เบ้า
ขี้เบ้าขี้เบ้าขี้สนิมไหมขี้เบ้าอ่ะ เนี่ยนะ โอ้ย ใครจะได้คล้องนะองค์นี้เนี่ย
จุดเด่นของหลวงพ่อเงินองค์นี้
<laughs> เป็นยังไงก็พิมพ์นิยมไง
พิมพ์นิยมอ่ะ
ใช่พิมพ์นิยมสามชายจีวรบาง นะนี่เห็นไหม แล้วก็เป็นโบราณอ่ะข้างประกบเห็นไหม นี่ข้างประกบดูสังเกตให้ดีนะ จมูกท่านจะโต สวยหน้าผากจะนูนๆหน้าผากนี่จะนูนมากเลยนะหัวจะ เถิกป้านๆขึ้นไปนะแล้วท้ายทอยนี่โอ้โห ท้ายทอยสวยมากเลยหลวงพ่อเงินองค์นี้ ไม่มีที่ตินะ แม่ก็บอกแล้วว่า
ผมก็ว่า ผม
<laughs>
น่าจะยังไม่เห็นใครมีใครสวยแบบนี้นะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
แม่ยังไม่เคยเจอ
ถ้ามีก็แท็กมาให้หน่อยนะครับ เราจะได้ดูว่า
สวยสวยสวยระดับไหน ใช่ไหม ปล่อยให้น้องยุราพูดอยู่คนเดียวแหละว่าโอ้โหองค์นี้สวยที่สุดองค์นี้สวยที่สุด องค์นี้สวยที่สุดเลย งามมาก อ่ะว่าคาถาสิ จะคล้องคอแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ผมคล้องอ่ะ
ถ้าว่าคาถาไม่ได้อดนะแม่จะบอกให้ฟังนะ
จะไปยากอะไร
<laughs> รักท่านศรัทธาท่านคาถาของท่านบทสั้นๆยังจำไม่ได้
นัชชาริติ
แล้วเมื่อไหร่จะมีโอกาส
สิทธิสังขังจิตตังมะมะ เงินทองไหลมาณชาริติ
จำแม่นเลยแม่บอกครั้งเดียวจำแม่นงั้นเลย
ไม่รู้ผมไม่ได้จำแต่ว่ามันซึมเข้าไปเองอะแม่พูดบ่อย
อ๋อ แต่ก่อนนี้แม่ก็สวดมนต์ของท่านนะณชาริติสิทธิสังขังจิตตังมะมะเงินทองไหลมาณชาริติสาธุ
อันนี้เบ้าฐาน เอ
หลวงพ่อเงินพุทธโชติโปรดคุ้มครองลูกด้วยเถิด ขอให้ความสุขความเจริญจงบังเกิดกับลูก สืบต่อไปสาธุสาธุสาธุ งามมาก
และให้ บุญกุศล บารมีของหลวงพ่อเนี่ยแผ่ไปถึง ผู้ชมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่
สุดยอดมากเลยถ้าได้อ่านประวัติท่านนะจะประทับใจท่านมาก โห10 นาทีแล้ว
10 นาทีแล้วเหรอ
10ยัง
โอ้ย13 14 นาทีแล้วจะจบแล้ว
อ๋อมันก็จะจบแล้วเหรอ เนี่ยเราก็คุยกันนอกเรื่อง เอ้า ไหนบอกว่า มีพระสมเด็จลงมาต่อเนื่องไงแล้วจะไปพระองค์ไหนอีกล่ะ ที่คุยกันอ่ะ ฮะ
ก็จะลงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวรอชมด้วยกันรอติดตามมาว่าจะเป็นองค์ไหน
เอ
แต่ว่า
อ
ขุนแผนเนี่ยของแม่เนี่ยต้องเอามาลงกล้องแน่นอน เหรอ
ขุนแผน พระขุนแผนลงทองหาดูได้ที่ไหน
อยากเห็นหรือยังครับอยากเห็นหรือยัง
ต้องที่นงยุราที่เดียว หลวงพ่อเงิน งามเหลือเกินพ่อจ๋า ดูสิ เดี๋ยวแม่จะไปเข้ากรอบใหม่ละ ถ้าไม่เข้ากรอบ <laughs> ไม่สบายใจ กรอบไว้ก่อนปลอดภัยที่สุด แน่ไม่มีคำถาม พ่อพาให้ชมแต่รูปหล่อแล้วก็เนื้อ หลวงพ่อเงินเนี่ย
อย่างนี้เป็นเนื้ออะไรโลหะอะไรไหม
เขาก็เป็นโลหะอยู่แล้วลูก <laughs> แล้วก็จะมีพิมพ์สองพิมพ์ก็มีพิมพ์นิยมกับพิมพ์ขี้ตาที่เขาว่ากัน แต่พิมพ์ขี้ตาเนี่ยจะหยอดตูดไงตูดจะเดือดจะไม่เป็นแบบนี้ ตูดจะไม่เป็นช่อแบบนี้ไง
เฮ้ยวันนี้ไมค์ใช้ได้นานไหม
เนี่ย โอ้ยังก็ดีสิ
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเสียงออกหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ว่าพูดมาทั้งหมดอะไม่เสียงไม่ออกเด้อ
เพราะว่า <laughs> พ อ คุยจนจบถึงตอนสุดท้ายบอกอ้าว ไม่มีเสียง
อันนี้ร่องไอ้ รอยอะไรแม่
ก็ รอยประกบไงที่เชื่อมกันไง
เหรอ
มันจะมี เนี่ยมันจะมีเกยๆกันอยู่